สวัสดีค่ะ วันนี้มนทาวาไรตี้จะมานำเสนอเรื่องใกล้ตัว ไม่ใช่ใกล้ตัวค่ะ ในตัวเราเลยค่ะ คือเรื่องลำไส้นะคะ โคลอนคลีนนะคะ การทำความสะอาดลำไส้ของเรา การล้างทำความสะอาดลำไส้ ก็มีหลากหลายวิธีนะคะ ซึ่งทั้งทางการแพทย์ปัจจุบัน แล้วก็แพทย์ทางเลือกหรือ alternative นะคะ ซึ่งทางมนทาวาไรตี้จะนำเสนอจากประสบการณ์ของตัวเองและจากเพื่อนๆที่แนะนำมานะคะ คืออยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะคะ สุขภาพที่ดีอยู่ในครัวของเราเองนะคะ อยู่บนโต๊ะอาหารของเราเองนะคะ อยู่ที่อาหารของเราที่จะใส่ลงไปในปากเราเข้าไปในร่างกายของเรานะคะ การรักษาการบำบัด ที่โรงพยาบาลเป็นการรักษาในระยะสุดท้ายนะคะ ชีวิตเราสุขภาพเรา และสุขภาพของคนที่เรารักอยู่ในมือของเราไม่ใช่ในมือของหมอนะคะ การมีสุขภาพที่ดีนะคะ ก็คือ มีน้ำ ที่สะอาด ทานน้ำที่สะอาด อาหารที่ดี อากาศและพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ วันนี้พูดถึงเรื่องลำไส้เพียงอย่างเดียวนะคะ ถ้าไส้ของเราสะอาด สุขภาพของเราก็จะแข็งแรงนะคะ เพราะว่าในไส้ของเราเนี่ยมีประมาณ 10 เมตรที่ขดตัวอยู่ในช่องท้องของเรานะคะ มีความสัมพันธ์ทุกส่วนของร่างกายเรานะคะ ท่านผู้รู้มากมายก็ได้นำเสนอในโซเชียลนะคะ เรื่องสิ่งดีๆ เพื่อช่วยล้างลำไส้ ดีท็อกซ์ลำไส้ การสวนทวารด้วยกาแฟหรือสวนทวารที่โรงพยาบาล คือการดีท็อกซ์ลำไส้นะคะ ดิฉันเคยได้มีโอกาสนะคะ ได้เข้าฟังการบรรยายจากคุณหมอท่านหนึ่งมาจากมาเลเซียค่ะ ท่านจบหมอด้าน Alternative นะคะ ท่านมาอธิบายเรื่อง colon clean ท่านเอารูปและคลิปของผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งนะคะ มาให้ดูในผ่าตัดนะ ที่ผ่าตัดในแนวขวางและแนวยาว ปรากฏว่าในลำไส้ของคนที่เป็นมะเร็งนะคะ ดำ เหนียวเหมือนยางมะตอยค่ะ ท่านนึกถึงร้านอาหารตามสั่งที่เขามีเครื่องดูดควันเหนียวๆไหมคะ แล้วผนังก็เหนียวๆ พัดลมเหนียวๆ นั่นแหละค่ะ คือยางมะตอยนะที่อยู่ในไส้ของเราเหนียวแบบนั้นเลยนะคะ อ๋อ นะคะ คือเกิดจากน้ำมันพืชจากการเผาไหม้ แล้วก็เกิดไขมันเข้าไปสะสมอยู่ในลำไส้ของเรานะคะ ในครัวในผนังพัดลมพื้นเราล้างได้นะคะ ล้างทำความสะอาดได้ แต่ในไส้ของเราสิคะ ทำอย่างไรคะ เคยสังเกตตัวเองไหมคะว่าตั้งแต่ตอนเด็กๆหรือเราสังเกตเด็กนี่ก็ได้เวลาเขาถ่ายอุจจาระเขาจะเป็นสีเหลืองสุภาพที่ดีนะคนสุภาพดีอุจจาระจะเหลืองนะคะยาว นะเป็นสีทอง ลอยน้ำนะคะ แล้วก็ แต่พอเรา วัยกลางคนมาแล้วเนี่ย ถ่ายไม่ออกนะ 2-3 วันถ่ายที ถ่ายออกก็แบบเป็นขี้แพะ นี่คือปัญหานะคะ ลำไส้10 เมตรมันเริ่มตีบตันบางส่วนนะคะคุณนึกถึงใน10 เมตรเนี่ยตีบตันขดอยู่ในไส้เราขดอยู่ในท้องเรา นะคะมันออกมาลำบากนะคะซึ่งคนโบราณเขาเรียกว่าเป็นเถาดานในลำไส้ นั่งนานเบ่งนานก็จะเป็นริดสีดวงทวารอีก ทำอย่างไรที่จะทำให้ลำไส้ของเราสะอาดเหมือนเด็กน้อย ถ่ายง่ายขับง่ายนะคะไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ มนทาเรตี้มีวิธีแนะนำ เพราะเคยแนะนำไปหลายคนแล้วที่มาปรึกษาด้านนี้ เคยแนะนำบางคนมาบ่นว่าโอ๊ย3 วันแล้วอาจผะอืดผะอมท้องจังเลย เลอด้วยโอ๊ย ทำอย่างไรถึงจะถ่าย กินยาก็ไม่ไหวแล้วกินชาแต่ละอันถ้าเลิกกินก็เป็นหนักอีกกินทีก็ปวดท้องปวดมวนท้องนะคะ ก็เลยแนะนำค่ะ แนะนำให้กินสิ่งนี้ แล้วบอกเขาว่า ไม่เกินชั่วโมงนะ ไอเราก็ไม่รู้เขาธาตุหนักธาตุเบาเนาะ ปรากฏว่า10 นาที ปรูดเลยค่ะวิ่งกลับมาหาเลยค่ะโล่งสบายค่ะ ไหนบอกว่า1 ชั่วโมงไง10 นาทีเองค่ะ สิ่งนั้นก็คือ ที่มนทา ได้แนะนำแล้วก็ชงให้เขาดื่มไปก็คือบัวหิมะค่ะ หรือเรียกว่าคีเฟอร์นะคะ ซึ่งทางยุโรป ทางยูเครนรัสเซียยุโรปเขารู้จักคำว่าคีเฟอร์ค่ะเขาจะมีวางขาย เวลาเราไปซื้อเหมือนในตู้แช่ตาม เซเว่นอะไรเงี้ยนะคะ ร้านสะดวกซื้อมันก็จะมีเขียนว่าคีเฟอร์เลยเราหยิบมาเลยนะคะดื่มได้เลยทันทีเลย ซึ่งในบ้านเราก็จะเป็นนมเปรี้ยวต่างๆแต่มันคนละอย่างกันนะคนละแบบกัน คีเฟอร์คือโยเกิร์ต หรือที่มีแลคโตบาซิลลัส 41 สายพันธุ์นะคะ ของบ้านเรามีเพียงสายพันธุ์เดียวนะคะ ซึ่งเขาทำหน้าที่ไปย่อยสลาย ยางเหนียวๆยางมะตอยเหนียวๆที่อยู่ในลำไส้ของเรานะคะ ไปย่อยสลายไปขูดออกมาทำหน้าที่เหมือนไม้กวาด เหมือนไม้ที่เราล้างนะคะไม้ขดลวดที่เราเข้าไปล้างออกมานะคะไปกวาดออกมา ไปกวาดไปล้างลำไส้10 เมตรเราออกมานะคะ 3 วันแรกถ้าดื่มไปนะคะ โทษนะคะ ขี้จะเหม็นดำนะคะ จะดำมากนะคะ ความเป็นมาของบัวหิมะ ความเป็นมาของบัวหิมะนะคะ บัวหิมะนะคะ เดิมทีนี่นะคะ มาจากอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ จากมหาวิทยาลัยพยาบาลของโปแลนด์นะคะ ท่านได้ทำงานอยู่ที่อินเดียและทิเบตนะคะ ท่านได้ป่วยเป็นมะเร็งตับนะคะ และพระที่ทิเบตได้นำบัวหิมะเนี้ยมาให้ท่านกินเพื่อรักษาอาการป่วยของท่านนะคะ หลังจากนั้น 18 เดือนอาการป่วยของท่านเนี่ยก็หายเป็นปลิดทิ้ง และก่อนเดินทางกลับนะคะ ท่านจึงขอบัวหิมะเนี่ยจากพระรูปนี้เนี่ย พระท่านก็ให้มานะคะ ให้เป็นของขวัญ ท่านจึงนำ อาจารย์ ก็เลยนำบัวหิมะเนี่ยเข้ามาสู่โปแลนด์สู่ยุโรปเห็นไหมคะ คือมาจากทิเบตนะคะ แต่ท่านมีข้อแม้ขอร้อง 3 อย่าง 1 เลี้ยงบัวหิมะให้ดีจะทำให้สุขภาพแข็งแรง 2 ห้ามจำหน่าย หมายถึงหัวเชื้อเขานะคะ แต่ว่าตัวที่เป็น กรองออกมาแล้วเนี่ยจำหน่ายได้นะคะ ข้อที่ 3 ถ้าเลี้ยงโตแล้ว ก็ แจกจ่ายคนอื่นนะคะ ซึ่งประโยชน์นะ 85 อย่างนะคะ มากมายเลย ทุกท่านสามารถที่จะหาได้หาดูได้ตามเน็ตนะคะ ตามโซเชียลต่างๆนะคะ อย่างเช่นบำรุงผิวพรรณนะคะ ยกตัวอย่างนะ บำรุงผิวพรรณนะ ผิวพรรณผ่องใส ตรงนี้ก็ได้กับตัวเองนะคะ เนื่องจากตอนที่เรียนมหาวิทยาลัยอยู่ มีน้องคนหนึ่งนะคะ เราเห็นหน้าเขาเนี่ยเป็นสิวๆ พออีกสักพักหนึ่งเขาหาย สิวเขาหายเลย เราก็ เฮ้ย คุณไปใช้อะไรปกติเห็นสิวคุณหน้าคุณเนี่ยสิวลอยมาตลอดเลย เขาก็เลยบอกค่ะว่าเขาใช้ตัวนี้เชื่อไหมอะไรเงี้ย